สวัสดีค่ะทุกคนพี่ละปุ๋ยเพจพันทิปช่อง YouTube พันทิปนะคะ วันนี้พี่ละปุ๋ยอยู่ที่ทองหล่อซอยเก้าค่ะทุกคน พี่ละปุ๋ยมาธุระที่ทองหล่อซอยเก้าน้องปอปอนพาเข้ามาที่ร้านอาหารที่น้องปอปอนทานประจำนะคะเขาชื่อว่าร้านกุ๊กฝ้าหยุ่นค่ะ ทีนี้พอพี่ละปุ๋ยเข้าไปปุ๊บบรรยากาศมันแบบมันเหมือนฮ่องกงมากๆเลย ก็เลยถ่ายทำคลิปมาฝากทุกคนนะคะ ที่หน้าทองหล่อซอยเก้าอะค่ะทุกคนมันจะมีร้านแมคโครฟู้ดเซอร์วิสนะคะ ทีนี้เดินเข้าซอยมาเลยนะคะ พอเดินเข้าซอยมาแล้วร้านเขาจะอยู่ซ้ายมือค่ะ อยู่ตรงข้าม เอ็น ที Tower นะคะ ก่อนที่จะถึงร้านเขาค่ะ ก็จะเป็นร้านแบบนี้น่ารักนะคะ ที่หน้าร้านเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะ ค่ะ เมื่อเราเดินเข้าทองหล่อซอยเก้าเราก็จะมาถึงหน้าร้านแล้วนะคะ หน้าร้านเป็นตึกแถวเล็กนิดเดียวนะคะ ทุกคนเป็นตึกห้องเดียวค่ะ เดี๋ยวพี่ละปุ๋ยจะให้ดูชัดๆนะคะ เนี่ยค่ะ ลักษณะร้านเป็นอย่างนี้นะคะ เขาก็จะเขียนว่า original ฮ่องกงนะคะ ซึ่งจริงๆ แล้วพอเข้าไปแล้วเหมือนจริงๆเลยค่ะ เหมือนตอนที่พี่ละปุ๋ยไปเที่ยวฮ่องกงแล้วก็ไปทานอาหารก็จะลักษณะแบบนี้เลย เนี่ยค่ะ ป้ายชื่อเขากุ๊กฝ้าหยุ่นนะคะ กุ๊กฝ้าหยุ่นเขาก็จะมีดังในเรื่องโจ๊กแล้วก็พวกบะหมี่อะไรพวกนี้นะคะ ตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวพี่ละปุ๋ยจะพาเข้าไปชมด้านในนะคะ ที่เป็นประตูเขานะคะทุกคน เมื่อเข้ามาบรรยากาศภายในร้านจะเป็นแบบนี้นะคะ เข้ามาก็จะเจอเคาน์เตอร์ที่เขาจะวางขายตัว seasoning อยู่ เสร็จแล้วร้านเขาก็จะเป็นเล็กๆแบบนี้นะคะ ซึ่งตอนที่เราไปฮ่องกงร้านก็จะเป็นบรรยากาศแบบนี้เลยค่ะทุกคน โดยเฉพาะเมนูนะคะฮ่องกงมากๆ ตอนนี้พี่ละปุ๋ยสั่งไปหลายเมนู เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าจะได้ทานอะไรบ้างค่ะ ในระหว่างที่เรารออาหารเราก็มาดูเมนูกันพลางๆนะคะทุกคน ตอนนี้อาหารเราก็มาแล้วค่ะทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่ามีอะไรบ้างค่ะ ชุดนี้นะคะจะเป็นเซต C ค่ะ ชุดนี้เป็นอาหารเซตซึ่งจะประกอบด้วยโจ๊กนะคะ โจ๊กหมูแล้วก็บะหมี่เกี๊ยวน้ำแล้วก็จะมีน้ำหนึ่งขวดนะคะ ราคาหนึ่งร้อยแปดสิบห้าบาทค่ะ ส่วนอันนี้เป็นพี่ละปุ๋ยสั่งเองค่ะ ทุกคนเป็นบะหมี่เนื้อตุ๋นค่ะ พี่ละปุ๋ยอยากทดลองดูว่าบะหมี่เนื้อตุ๋นจะเป็นยังไงน่าทานมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองชิมกันค่ะ ไอ้บะหมี่เนื้อตุ๋นเนี่ยราคาหนึ่งร้อยสี่สิบห้าบาทนะคะ ถ้วยนี้ค่ะจะเป็นหมูซอสซีอิ๊วค่ะ ราคาหกสิบบาทค่ะ จานนี้จะเป็นไก่นุ่มฮ่องกงนะคะ ทุกคนราคาเจ็ดสิบสองบาทค่ะ ซึ่งเขาจะมากับน้ำจิ้มเกี๊ยวกึ่นนะคะ ที่มันจะเป็นขิงซอยนะคะ กับกับต้นหอมใส่ในน้ำมันแล้วก็ใส่โรยเกลือค่ะ ซึ่งอันนี้มันจะเป็นสูตรของฮ่องกงเลยนะคะ ที่ไก่เขาจะต้องทานกับน้ำจิ้มแบบนี้นะคะ คะน้าฮ่องกงค่ะเป็นคะน้าลวกสี่สิบแปดบาทค่ะ ทานกับซีอิ๊วตัวนี้นะคะ ทุกคน อันนี้เป็นโจ๊กเปล่าค่ะทุกคน คือเป็นเนื้อโจ๊กเคี่ยวเฉยๆนะคะ ซึ่งราคา สามสิบหก บาท ปกติแล้วเนี่ยเวลาที่เราสั่งโจ๊กเปล่าใช่ไหมคะ เราก็จะสั่งเครื่องเคียงแยกออกมาต่างหาก ในการทานนะคะ ซึ่งเราอาจจะทานกับตัวหมูซีอิ๊วนี่หรือไก่นี่ก็ได้นะคะ หรือคนจะสั่งตับอะไรต่างหากก็ได้เมนูเขาเยอะมากเลยนะคะ วิธีการเขาก็คือเขาจะมีใบมาให้สแกนเมนูนะคะ จะมีใบตัวนี้มาให้สำหรับสแกน พอสแกนแล้วเมนูก็จะขึ้นเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวพี่ละปุ๋ยจะลองชิมนะคะ
อืมอร่อยสไตล์ฮ่องกง
รสชาติใช้ได้เลยค่ะทุกคน
อืมเหมือนอยู่ฮ่องกง
ที่ปุ๋ยชิมแค่บะหมี่เนื้อตุ๋นอย่างเดียวเหมือนมากเลยค่ะ แล้วลักษณะของอาหารทุกจานเนี่ยเหมือนเราอยู่ฮ่องกงเลย ค่ะ ตอนนี้เป็นโควิดอาจจะไปไหนไม่สะดวกแล้วค่ะ คนมาที่ร้านนี้จะเหมือนกับไปฮ่องกงเลยนะคะทุกคน ลักษณะรูปร่างรสชาติใช้ได้เลยค่ะ ทุกคนมาลองชิมดูนะคะ ที่ทองหล่อซอยเก้าค่ะ วันนี้พี่ปุ๋ยก็ขอจบคลิปพามาทานอาหารที่ร้านโคกเฟยหยุ่นแต่เพียงเท่านี้นะคะทุกคน พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ